คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องแมวสีดำสี่ตัว แมวสีดำสี่ตัวนี้มีที่มาอย่างไรทำไมผมถึงต้องนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้วคือเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา ได้มีแมวจรจัดสีดำตัวหนึ่ง ได้ป้วนเปี้ยนอยู่ในบริเวณบ้าน ผมก็เลยคอยสังเกตดูจนพบว่าแมวตัวนี้ชอบเข้าไปในมุมที่ลับตาคน แมวตัวนี้เดิมท้องโตแต่ตอนนี้ท้องได้แฟบลง ผมก็เลยคิดว่าแมวตัวนี้จะต้องไปคลอดลูกตรงที่ใดที่หนึ่ง ผมจึงเฝ้าสังเกตดูจนรู้ว่าแมวตัวนี้ชอบไปในมุมหนึ่งที่ลับตาคน พอแมวตัวนี้ออกจากตรงจุดนั้น ผมได้ไปดูตรงมุมนั้นก็พบว่ามีลูกแมวสีดำอยู่สี่ตัว ที่บ้านผมตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแมว แต่เดิมเคยเลี้ยงและแมวตัวนั้นได้ตายไปก็ไม่ได้เลี้ยงมาอีกเลยประมาณหนึ่งปีแล้ว ลูกแมวดำสี่ตัวนี้ ทางบ้านผมไม่ได้คิดจะเลี้ยงมัน แต่ก็ไม่ได้ที่จะไล่มันออกไปเช่นกัน เมื่อแมวสีดำได้มาคลอดลูกสีดำเช่นกันสี่ตัวตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยเลยตามเลย ที่ต้องปล่อยเลยตามเลยนี้ก็เพราะว่านึกสงสารสัตว์โลกเกิดมาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่แมวจรจัดสีดำนี้ เดิมผมก็ไม่ได้เคยให้อาหารมัน แต่เมื่อมันมีลูกแล้ว ผมก็มีเศษอาหารก็วางเอาไว้ให้มันกินบ้าง เพราะว่ามันมีลูกจะได้มีสารอาหารไปบำรุงร่างกาย เมื่อแม่แมวรู้ว่าผมไปเห็นลูกมันแล้วจับลูกมัน ที่มันรู้ก็เพราะว่าผมได้เอาผ้าไปรองตรงที่ลูกแมวอยู่เพื่อให้ความอบอุ่น เมื่อแมวจรจัดสีดำนั้นรู้ว่าผมไปเจอลูกมันแล้ว มันก็ได้คาบลูกมันย้ายหนีหายไป เมื่อผมหาเจอว่าแมวนั้นพาลูกไปอยู่ตรงไหน ผมก็ได้เอาอาหารไปวางอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ลูกแมวและแม่แมวได้มีอาหารกิน ผ่านไปเดือนกว่าลูกแมวนั้นเริ่มโตก็เริ่มโผล่ออกมาวิ่งเล่นให้เห็นบ้างเป็นบางครั้ง ไปไปมามาลูกแมวสีดำสี่ตัวนั้นก็มาอยู่ที่บ้านผมทั้งหมด ลูกแมวสีดำสี่ตัวนี้ตอนหลังเหลืออยู่สามตัว เพราะว่าหนึ่งตัวนั้นโดนแมวเหงาตัวใหญ่แมวนักเลงกัดตายไปหนึ่งตัว แล้วต่อมาไม่นานอีกตัวก็ป่วยนอนตายไปดื้อๆ จึงเหลือลูกแมวสีดำเพียงแค่สองตัวเท่านั้น ลูกแมวสองดำสี่ตัวนี้เวลานอนจะนอนกอดกันนอนก่ายกันเหมือนรักกันมาก แมวสีดำสองตัวที่เหลือนี้ตัวหนึ่งจะตัวเล็ก อีกตัวหนึ่งมันจะตัวใหญ่กว่า ไอ้ตัวที่ตัวใหญ่กว่านี้จะคอยดูแลตัวเล็กเหมือนเป็นพี่ดูแลน้อง ทางบ้านผมเขาไม่อยากให้เลี้ยงแมวเพราะว่าเหม็นขี้แมว แต่ผมก็ได้บอกไปว่าเลี้ยงไปเถอะ ดูแลเขาไปเถอะเขาอยู่กับเราไม่นานหรอก เพราะความรู้สึกผมบอกแบบนั้น แล้วเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา แมวตัวเล็กสีดำนั้นก็ได้ตายไป ส่วนแมวตัวใหญ่ที่เหลืออยู่ ก็ดูอาการไม่ค่อยดี มีอาการเหมือนป่วย ดูเหมือนมีน้ำมูก ผมก็ได้เอาผ้าทิชชู่เช็ดน้ำมูกให้มันอยู่บ่อยๆ สุดท้ายเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แมวตัวนี้ก็ได้ตายลง จบชีวิตทั้งสี่ตัว ที่ผมนำเรื่องแมวสีดำสี่ตัวนี้มาเล่าก็เพราะว่าชีวิตแมวทั้งสี่ตัวนี้ช่างเหมือนกับหลวงปู่สวง เพราะว่าชีวิตเรื่องราวหลวงปู่สวงในตอนแรกนั้นท่านมาจากกัมพูชาสี่ดาบสสี่องค์ คือหลวงปู่มอง หลวงปู่เณร หลวงปู่ตุ้ย และหลวงปู่สวง หลวงปู่มองได้มรณะอยู่ที่ป่าดงพลูบ้านตะตุ่ม คงเหลืออยู่สามดาบสได้เดินทางไปที่บ้านลมพุก ตำบลกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ แล้วหลวงปู่เณรและหลวงปู่ตุ้ยก็ได้หายสาบสูญไป โดยที่ยังไม่มีประวัติชัดเจนว่าหายไปไหน จึงเหลือแค่หลวงปู่สวงองค์เดียวเท่านั้น อย่างที่พวกเราได้ทราบกัน ครับเรื่องแมวดำสี่ตัวนี้ช่างเหมือนเรื่องหลวงปู่สวงเหลือเกิน ครับชีวิตสัตว์โลกนั้นไม่แน่นอน จงมีเมตตาต่อกันตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่